ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผมทุกท่านนะครับผมสุขสันต์วันตรุษนะครับผมตรุษจีนปีนี้นะครับเมื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะครับแล้วนะครับ ถึงวันเที่ยวนะครับไม่รู้จะไปไหนดีนะครับชักชวนมานะครับผมวัดจุกเฌอแปดริ้วนะครับขอพรนะครับเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับของพี่น้องชาวไทยนะครับก็คือเป็นองค์เดียวกันกับพี่น้องชาวจีนคือไฉเซ็งเอี้ยนะครับผมเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะครับผู้คุมขุมสมบัติแห่งเทวโลกนะครับท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวยนะครับขอพรบารมีนะครับองค์หลวงพ่อช้างนะครับจากนั้นนะครับผมก็มาชมวัตถุมงคลนะครับยอดนิยมต่างๆครับของทางวัดนะครับจากพี่น้องนะครับชมรมศิษยานุศิษย์นะครับและผมเองนะครับก็จะไปเปิดในวันนั้นด้วยนะครับผม อาทิเช่นนะครับเลดนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับใช้แล้วเฮงนะครับนี่นะครับมีประสบการณ์มากมายนะครับเลดรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ต่อมาด้วยนะครับปีนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นที่ฮือฮามากนะครับเป็นที่ฮือฮามากนะครับ เป็นนะครับพระราหูนะครับนี่ครับ นี่หลังเต็มๆจะไปเปิดนะครับในวันอาทิตย์นะครับผมเทแล้วก็มาร่วมรุ้นกันได้นะครับ ที่วัดนะครับผมพระราหูรวยทรัพย์นะครับผม ในรายการนะครับคชาพาพาไปมูนะครับปีนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นปีแห่งพระราหูนะครับและได้ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อช้างครับและเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อช้างทำครั้งเดียวนะครับครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจะไม่มีการจัดสร้างเหรียญพระราหูอีกแล้วนะครับผมเป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บอีกชนิดหนึ่งนะครับสวยงามมากๆนะครับแบบนี้นะครับ สวยสุดๆนะครับและต่อมาครับก็จะเป็น ตอนนี้นะครับกำลังเปิดทำการไลฟ์ทำการแบ่งปันกันอยู่นะครับเหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเศรษฐีทวีทรัพย์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าซูตองเป้นะครับซูตองเป้มาจากชื่อสะพานครับสะพานบุญซูตองเป้ที่วัดภูสมนารามนะครับที่เราไปร่วมบุญกันนะครับผมจากโครงการนี้นะครับเศรษฐีทวีทรัพย์นะครับจะนำเงินรายได้ทั้งหมดนะครับ ไปสร้างวิหารนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับวิหารที่วัดภูสมนารามนะครับสวยงามมากๆนะครับ และนะครับผม ที่จะขาดไม่ได้เลยครับจะทำการหล่อองค์หลวงพ่อพุทธโสธรครับเป็นประดิษฐานนะครับที่วัดพระธาตุจองคำนะครับวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับและวัดพระธาตุและวัดภูสมนารามนะครับขอโทษทีนะครับผม ในการจัดสร้างนะครับ องค์หลวงพ่อโสธรครับก็ได้มีการออกเป็นเหรียญที่ระลึกในการหล่อครับนี่ครับสวยงามมากตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากครับหลวงพ่อโสธรสวยมากๆเลยครับผมที่ระลึกรอองค์หลวงพ่อโสธรครับปลุกเสกพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้นะครับผมเศรษฐีทวีทรัพย์นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับและให้กำลังใจนะครับแล้วเจอกันครับวันอาทิตย์นี้นะครับผมขอบคุณครับ